เคยรู้สึกไหมว่ากำลังจะนอน แล้วจู่ๆก็มีอะไรมาทำให้ขนลุกซู่ เรื่องนี้ของ Jake นี่พีคกว่าเยอะ ตีสามเสียงเคาะประตูดังขึ้นสามครั้ง Jake ลุกไปเปิด เจอหนังสือเก่าๆ ฝุ่นเขรอะวางอยู่ พอแตะปุ๊บไฟดับพรึบเหมือนหนังผี แถมรู้สึกเหมือนมีอะไรมาไถไถขา ใจหายแวบ ใครไม่ร้องก็บ้าแล้ว Jake ถอยกรูดไอ้ที่ว่าไวน่ะ ไวกว่าความคิดอีก มองแทบไม่ทันว่าตัวอะไร พอไฟติด Jake ก็ถ่ายต่อ เดินลงไปตามทางเดิน เสียงหัวใจเต้นรัวยังกะกลองชุด พยายามทำใจดีสู้เสือ แต่มันยากโว้ย ทันใดนั้นประตูห้องนอนเปิดผวบ Jake วิ่งไปหลบในห้องน้ำ ล็อกกลอน ปิดไฟ มุดอยู่หลังประตู มองลอดช่องว่างเห็นเงาตะคุ่มคุ่มๆเหมือนสัตว์ใหญ่ หายใจฮึดฮัดฮัด แล้วเริ่มข่วนประตู Jake ถ่ายไปได้เท่าที่แบตจะอำนวย แต่ฟ้าผ่ากลางใจ แบตหมดตอนที่ไอตัวประหลาดนั่นพังประตูเข้ามา จอดำ จบ เป็นคุณจะทำยังไง คิดว่าเรื่องจริงหรือเต้า คอมเมนต์มาบอกหน่อย อยากรู้ความคิดเห็นทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ตีสามไม่มีใครรอด เงาในความมืด น่ากลัวเสมอ แล้วก็อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจหนังสือเก่า